สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official จ้า สวัสดีตอนเช้าเช้าอากาศดีๆอยู่ทงอยู่ทาค่ะพี่น้องค่ะ คุณพ่อ สวัสดีค่ะ สิไปไสไปเบิ่งปลาได้ยินข่าวว่าเพิ่นสูบน้ำสูบสูบสระสูบปลาเลยเราเลยจะตามไปดูว่ามีบอค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากเต้ยลาเสร็จ เต้ยลาเสร็จแล้วเพื่อที่จะเดินทางต่อ ระหว่างรอเฮากะสิไปเบิ่งเพิ่นสูบปลาเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาทีมงานเฮากะสิเดินทางไปทำการแสดงที่อำเภอเบญจรักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ขอบบุญขอบคุณคุณแม่ที่มาจากญี่ปุ่นเนาะค่ะ ให้ค่าขนมมาสองพันบาท ขอบคุณหลายๆค่ะ คุณแม่ขอให้คุณแม่ได้ขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อคุณแม่เอ้ยป้าพี่น้อง อากาศดีดีพี่น้อง พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเห็นมาจากอากาศแบบนี้เพิ่นก็คงสิคิดฮอดบ้านเนาะเนี่ยเก็บบรรยากาศอากาศสดชื่น อากาศบริสุทธิ์มาฝากพี่ฝากน้องยามมื้อเช้าแม่หนุ่ยย่างก็สิงุกงุกงักงักแน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ขากับพ่อขาให้หน้ากับบ่เสมอกัน แดดกำลัง แสงตะเวนจ้ากำลังสิโผล่ขึ้นมาตอนนี้ก็อยู่ในวางเทศกาลปีใหม่เนาะค่ะ พี่น้องที่เดินกลับ เดินทางกลับไปทำงานก็ขอให้พี่น้องเดินทางตลอดปลอดภัย สู่ผู้สู่คน ปลอดภัยทุกเส้นทางกลับไปสู่งานต่อเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อครอบครัวเนาะค่ะเนาะพ่อแหลมไปแล้วพูนกับแม่ครัวกับนางตุกไปแล้วพูนแม่หนุ่ยย่างบ่ทันพี่น้องคะพระอาทิตย์กำลังสิขึ้น แสงตะเวนจ้าน้องอยู่อยู่พุ่นค่ะพุ่นค่ะงามคักอากาศก็บ่ถึงกับหนาวเนาะค่ะพี่น้องถือว่าเย็นนิดๆกำลังดีกำลังดีไปรีบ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 เลยย่างบ่ทันดอก พี่น้องทางเบญจลักษ์เนาะค่ะมื้อแลง พบกันแน่นอนกับทีมงานสาวน้อย เพชรบ้านแพงเต้ยเสดิร์ด อยู่ทางพุ่นก็บ่แม่นหยังเด้ค่ะก็กำลังสูบปลาคือกันรถหลายๆนะ แต่ว่าคนละบ่อ บ่อนี่เพิ่นสูบแต่เมื่อวานนี่ จักสิแห้งไปบุ นี่พ่อแหลมไปฮอด จุดหมายแล้วแต่ว่าแม่หนุ่ย อีกสองร้อยเมตรนี่ล่ะคือไปพี่น้องเดินทางต่อจ้า ฮอดแล้วจ้าฮอดแล้วบ่ทันบกอยู่ว่าซั่น สระเลิกเด้นี่ อุ้ยบักหอย หอยจูบหอยจูบ ฮอดแล้วค่ะฮอดแล้ว โอ้ยแม่นแล้วสระมันเลิก โกนจึงปึงอยู่พี่น้องโอ้ยปลาซิวดีดดองๆอยู่ เออ เออ อีกเลิกเติบอยู่พี่น้องโอ้ยอยากได้ปลาซิวหวา อยากได้ปลาซิวไปหมกว่ะอุ้ย พี่น้อง ซูมได้พี่น้องก็บ่เห็นหรอกเนาะ
แซ่บได้ต้มกับผมสดน้ำเนาะ
ค่ะ ค่ะ ได้แน่ไปค่ะ ได้แน่ไป
จับขึ้นมาสองตัว
อืม ป๊าดอีพ่ออีแม่โตปลา ปืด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  บอกสองโลพุ่นบ่นะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ อย่านะนั่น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 
กระโดดขึ้นบนขี้ต้มเต็มอยู่
เออ
ต้มหลาย
บ่พุ่นเพิ่นก็สูบคือกันบ่คือทางบึมบึมอยู่ หัวแต่สูบมั้ง นอนเฝ้าบ่เนี่ย
นอนเฝ้า
ไปไหน
มันปลามันสูงมันสิขาดนะ
ทงปลาสิขาดมันสิตกลงนั่นอีกแล้วนะ โอ้น่ะเอาหาจกเอาน้ำจังสั่นบ่
เออมันสิมีหยังกู
โอ้ย โอ้ย อยากถ่ายได้ว่าแต่ย่านมันติดส่งในแหม <laughs> พ่อใหญ่ เห็นนุ่งส่งในมันเป็นหยังบ่ <laughs> มันติดบ่ แม่หนุ่ยอยากถ่ายเพิ่นจกปลาให้พี่น้องเบิ่งแต่แม่หนุ่ยย่านมันผิดเนาะเพราะว่าเพิ่นนุ่งแต่ส่งในลง อันนี้เราจับให้อีพอ เอ้า <laughs> คือหากินง่ายแท้วะ ใส่เบิ่งเพิ่นให้บัดนี้
คนอิ่มคน
ใส่
คนบืนมากเลย เนี่ยมันมัน
อ้าวไหนคือหิคือหนูน้อย อันหนูน้อยในอัน อันเมืองหิมะแท้ใส่เบิ่ง เออใส่เบิ่งเพิ่นให้ใส่เบิ่ง ดีเด้อ
เอาคู่เดียว ปลาดุกตัวนี้บืนมาเนี่ย
พ่อใหญ่นี่ พ่อใหญ่นี่บอกว่าสิตุ่ม โอ้ยเลยสิล่มคุบกัน
มีปลาสามตัวมีปลาสองตัว
พูนเพิ่นได้ปลาดุกอยู่พุ่นแต่ว่าอัน
ไหน
พูนเพิ่นจกกันในหูแต่ว่าทายบ่ได้ นั่นพี่น้อง อยู่ท่อนะ โตวางครึ่งโลนี่ล่ะ มาด ปลาสิหลายอยู่เดะนี่ แม่นุ่ยสะออนปลาซิวแหม
ว่าใครมองเงินให้ก็ดีเขาเที่ยวเที่ยวหายอยู่
อืม
ก็วิ่งก่อนเนาะ
ตัวพุ่นกับปลาคอตัวพุ่นนอนอยู่พุ่น พุ่นอยู่ฝั่งพุ่น แดดก็ออกแล้วค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศอยู่ทงอยู่ทา บ้านนอกบ้านนาเฮา โอ้ยปลาซิวขึ้นมาเป็นแพเลย ขึ้นมาแล้วพี่น้องโอ้โหตัวพุ่นปืนตัวรวยตัวรวยอยู่พุ่น กำลังสิลงน้ำแล้วพี่น้อง ไปแล้ว เออ ต้มเลิกบ่นี่ค่ะ
ฮะ
ต้มเลิกบ่
เลิกอยู่ครับน้องมันลงไปไปเขา
เออ ปลาหลายแต่ก็เอาบ่ได้แล้วต้มมันเลิกเนาะ
จะแล้วมันก็โพครับ
อ๋อขึ้นมาหายใจเนาะ จ้ะพี่น้อง กลับละพี่น้องค่ะ ย่างมาไกลคัก พูน ไปแล้วบ่รอไผเลยได้ปลาแล้ว เพิ่นจับให้สามตัว ขอบคุณสำหรับปลาช่อนและก็ปลาดุก เราว่าถ้ามันแห้งเราก็สิให้หลายกว่านี้อยู่ดอก มันบ่ทันแห้ง จับบ่ทันได้ค่ะพี่น้อง พู้นทางพู้นก็กำลัง ทางบึ้มบึ้มอยู่ ทางพู้นเพิ่นก็สูบคือกันจ้ะ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ทันบ่เข้าติดตามก็เข้ามาติดตามให้แหน่จ้า สำหรับคลิปนี้ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสวยงามตลอดปีและตลอดไป พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ